แอลลี่ มานี่ก่อนคลิปนี้ไม่แกล้งแกหายงอนฉันยัง โอเคไม่เจอกันตั้งนานคิดถึงเปล่า อันนี้เดี๋ยวตามใจอยากกินอะไรเดี๋ยวเลี้ยง
ไม่แกล้ง
ไม่แกล้งไม่มีแกล้งไม่มีแกล้ง
เออ
แล้ววันนั้นแกขึ้นรถรางหนีฉันกลับไปทำไม
อันนี้คือคำถาม
ใช่ถ้าแกงอนฉันแล้วเราไม่ได้ถ่ายคลิปกันนะแกจะไม่คิดถึงฉันหรอชีวิตแกมันแบบห่อเหี่ยวอะหัวเราะ
มันจะดีนะ
ทำไมอะ
แกอยากให้มีคนแกล้งแกเหรอแบบ
เอ้าฉันเป็นตัวสีสันในชีวิตแกนะถ้าไม่มีฉันเนี่ยแกคิดถึง
คิดไปเอง
อันนี้ฉันตามใจแกแล้วนะแกต้องหายงอนนะเว้ย
หาเงินดีไหมนะ
เอ้าถ้าแกไม่มีฉันแล้วแกจะถ่ายคลิปกับใครเราก็มีกันอยู่แค่นี้
ฉันถ่ายกับคนอื่นได้ไม่เป็นไรฉันไม่ต้องการแก
อะไรนะพูดอะไรนะเมื่อกี้
ฉันไม่ได้พูดอะไรเสียงมันดังไงเอาน้ำผึ้งมะนาวค่ะ
เสียงโคตรดังเลยอะ
เฮ้ยจ่ายให้
ว้าวขอบคุณนะแหม
กิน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 เป็นไงชื่นใจหายงอนยังทีเนี้ย
ยัง
เราจะเอาอะไรอีกอ่ะ
ไส้กรอกอีสานฉันชอบกินมากเลยเอาเปรี้ยวกลาง
ครับพี่เอาเปรี้ยวกลางชุดหนึ่งครับ
เอาไปไหน
เดี๋ยวมาแป๊บเดียว
อะไร
เลือกไปก่อนเดี๋ยวมา
เอาเข้าใจ ขอบคุณค่ะ
เพราะฉันไม่รู้คิดถึงไปถึงเมื่อไหร ไม่รู้ตรงนี้ความจริงอีกนานแค่ไหน
ไม่เจอกันตั้งนานคิดถึงเปล่า
ไปไหน
เดี๋ยวมาแป๊บเดียว
ไม่สำคัญทั้งที่รู้วันหนึ่งว่าฉันต้องหาย
อ้าวมดไปไหน
อ้าวไปไหนมา
ก็บอกเดี๋ยวมาไง
แล้วแกบอกแกจะเลี้ยงฉันแล้วแกก็ไปเดินวนอะไรทำไมแกไม่ไปด้วยกันกับฉันเล่า
เอาฉันไปดู หายงอนยังอะ
พาไปเลี้ยงโอมากาเสะเดี๋ยวหายงอน
เออไปซะไป ไม่ไปโอมากาเสะ
อ๋อเหรอ
ไม่พูดเล่นเหมือนกัน หายงอนยังหายงอนยังหาย
ฉันจะกลับรังสิตแล้วไม่เอาฉันคิดถึงบ้านแล้วฉันคิดถึงแมวฉันแล้ว
ไม่คิดถึงฉันบ้างเหรอไม่คิดถึงฉันบ้างเหรอ ไม่เจอกันตั้งนานแกไม่ยอมไปถ่ายด้วยอ่ะ
ถ่ายอยู่นี่ไง
แล้วหายงอนแล้วใช่ไหมอย่างเงี้ย
COUCOUALYX ครับ
ตรงนี้หายงอนแล้วชัวร์หายงอนแล้วใช่ไหมหายงอนแล้วใช่ไหมไปไหน
กลับบ้าน
เพราะฉันไม่รู้คิดถึงไปถึงเมื่อไหร